รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์เช้าวันนี้ เรายังคงมีสาระธรรมสร้างสุขที่จะมามอบให้กับทุกท่านต่อเนื่องจากเมื่อวานด้วยนะคะ
โดยพระอาจารย์มานพอุปสโม ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษาราชนครินทร์ในหัวข้อ สุขทุกวัน ไปติดตามกันเลยนะคะ ในช่วงนี้
ช่วงธรรมาภิรมย์
ที่เราต้องการความสุขมันเพื่ออะไรอ่ะ เพราะมันยังเป็นทุกข์อยู่ จิตมันก็เลยดิ้นตะเกียกตะกาย ฝ่ายฟ้า หาความสุข แต่คนเราเมื่อไม่ทุกข์มันก็ไม่ต้องเอาอะไรแล้ว ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องเอาอะไรแล้ว ทำไมดำริถูกแล้วไม่เป็นทุกข์ ที่ดำริถูกแล้วไม่เป็นทุกข์เนี่ย เพราะเมื่อดำริถูกแล้ว ทำให้ปัญญาเกิด ทำให้รอบรู้เกิด ทำให้ปล่อยวางเกิด ทำให้วางเฉยเกิด จิตของคนเราถ้ารอบรู้ แล้วปล่อยวางวางเฉยได้ ไม่มีโอกาสเป็นทุกข์เลย จะไม่ทุกข์เลย ปัญญาเกิดอย่างไรอ่ะ ตามธรรมชาติของความเป็นจริงนะ มีสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มาสู่ใจให้ใจได้รับรู้ มากระทบตาให้ใจรับรู้ มากระทบหูให้ใจรับรู้ มากระทบจมูกให้ใจรับรู้ มากระทบลิ้นให้ใจรับรู้ หรือมากระทบร่างกายให้ใจรับรู้ อายุของการรับรู้ของใจแต่ละคราวแต่ละคราว มีอายุเพียงหนึ่งขณะ ของใจหรือเรียกว่าหนึ่งขณะจิต อายุของจิตที่รับรู้เรื่องต่างๆนะ รับรู้หนึ่งคราวมีอายุหนึ่งขณะจิต เรื่องหนึ่งเรื่องปรากฏแก่จิต ให้จิตรับรู้หนึ่งครั้ง แล้วจิตดวงนั้นดับลงไปเลย เมื่อจิตดับลงไปตัวรู้ดับ อารมณ์ของใจไม่มีที่อยู่แล้ว ไม่มีที่อยู่ ก็ถือว่าอารมณ์นั้นก็หมดไป ดับไปด้วย แต่ว่าใจของคนเราเนี่ยเกิดไวดับไว ธรรมชาติของใจเนี่ยนะ ใจดวงที่หนึ่งเกิดขึ้นรับรู้ แล้วดับลง ใจดวงที่สองก็เกิดขึ้นมาใหม่รับรู้ดับลงอีก ใจดวงที่สามก็เกิดขึ้นมาใหม่รับรู้และดับลงอีก ในการเกิดขึ้นรับรู้แต่ละใจแต่ละใจเนี่ยไม่ใช่ใจเดียวกัน รู้แล้วดับ อารมณ์ที่ปรากฏแก่ใจแต่ละใจ ก็ถือว่าเป็น คนละอารมณ์กัน ไม่ใช่อารมณ์เดียว ปรากฏแก่ใจดวงที่หนึ่ง ใจดับ อารมณ์นั้น ก็หมดไปจากใจนั้นใจเกิดใหม่ก็หาอารมณ์เอาใหม่ อาจจะเป็นอารมณ์เก่า ซ้ำอารมณ์เดิมก็ได้ พอใจดับ อารมณ์นั้นก็ถือว่าดับ หมดไปจากใจนั้น ใจเกิดใหม่ต้องหาอารมณ์เอาใหม่ นี่คือธรรมชาติของใจเป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นมาตลอด ไอ้ตัวดำริ ที่บอกว่าดำริถูกเนี่ย เสียงดังมากระทบหูหนึ่งครั้งนะ แล้ว ใจเกิดขึ้นรับรู้เสียงทางหู เสียงนั้น เกิดขึ้นรู้เพียงหนึ่งขณะเดียวของใจ ใจดับลงเลย เสียงนั้น ปรากฏแก่ใจแล้ว เสียงนั้นก็หมดไปเลยเหมือนกัน ทั้งเสียงทั้งใจดับไปหมดไป ไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่ เสียงดังมาใหม่กระทบหูอีก ใจเกิดขึ้นทางหูอีกหนึ่งครั้ง เสร็จแล้ว ใจนั้นดับลงไปทันที เสียงดับลงไปทันที เป็นมาอย่างนี้ เราไม่เคยรู้ถึงกฎธรรมชาติตัวนี้เลย การดำริถูก ที่พระพุทธเจ้านำมาสอนเนี่ยท่านต้องการ ให้เรามองใจแต่ละใจให้ทัน ว่าใจเกิดขึ้นรับรู้หนึ่งขณะของใจแล้วใจดับลงทันที เรื่องที่ปรากฏแก่ใจ ดวงนั้นก็หายไปจากใจนั้นทันที แสดงว่าใจก็ดับหมดเรื่องก็ดับหมด ใจเกิดขึ้นมาใหม่รับรู้เรื่องใหม่อีก ใจดับอีกเรื่องดับอีก เป็นอยู่อย่างนี้ การดำริถูกเนี่ย ถ้า ไปดำริ ถึงเรื่องที่ใจรับรู้แต่ละเรื่อง แล้วเห็นเรื่องนั้นดับไปหมดไป อย่างนี้เรียกว่าดำริถูก หรือดำริถึงใจที่รู้เรื่อง ใจรู้สึกทางตา ดับลงดำริมองดูใจคิดถึงใจนั้น เรียกว่าดำริถูกใจรู้สึกทางหู ดับลงดำริถึงใจใจนั้น เรียกว่าดำริถูกใจรู้สึกทางจมูกทางลิ้นทางกายหรือทางใจดับลงดำริถึงใจใจนั้นทันที เรียกว่าดำริถูก ผลของการดำริถูกทำให้พบความเป็นจริงเห็นความเป็นจริง เห็นความเป็นจริงว่าใจแต่ละใจเกิดขึ้นแล้วดับไป ไม่มีใจดวงไหน ที่จะปรากฏอยู่ เกิดขึ้นมาใหม่อีกดับอีก เรื่องของใจปรากฏแก่ใจดวงไหนก็หมดไปจากใจดวงนั้น ไม่มีเรื่องนั้นหลงเหลืออยู่ ถ้าดำริถูกก็จะพบความเป็นจริงตรงนี้ เมื่อพบความเป็นจริงตรงนี้ เขาเรียกว่า รอบรู้นะ ตรงนี้นี่แหละภาษาธรรมะท่านใช้คำว่าปัญญา แล้วก็ปัญญาตรงนี้ ภาษาธรรมะท่านใช้คำว่าวิปัสสนาปัญญา การดำริถูกเนี่ยทำให้เกิดวิปัสสนาปัญญา ว่าทุกเรื่องที่ใจรับรู้เป็นกฎของธรรมชาติดับหมดไม่เหลือ ตัวใจแต่ละใจ จะเป็นใจเลวร้ายหรือใจดีก็ดับหมดไม่เหลือ เมื่อเห็นความเป็นจริงตรงนี้ ก็เลยเกิดอุเบกขาเกิดการวางเฉย เราต้องการที่จะกระทำความจริงตรงนี้ให้ปรากฏ ถ้าความจริงตรงนี้ปรากฏ ใจอุเบกขาจะเกิด เมื่ออุเบกขา ใจที่ ดำริ แล้ววุ่นวายจะไม่เกิด นี่คือคำดำริถูกเป็นอย่างนี้ แล้วก็ดำริผิดนะ ดำริผิด ไม่ดำริอย่างนี้ไม่คิดถึงอย่างนี้ ดำริ คิดถึง ไม่ตรงกัน เวลาเสียงดัง เวลารูปกระทบตา เสียงกระทบหู กลิ่นกระทบจมูก รสกระทบลิ้น เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงกระทบร่างกาย ใจเกิดขึ้นรับรู้ทางใจโดยตรง เมื่อรูปกระทบตาครั้งหนึ่ง รู้สึกทางตาก็เกิดขึ้นรับรู้รูปรูปนั้น ดับลงตัวดำริก็เกิดต่อ ถ้า ฝึกจิตมา ดำริถูก ก็เกิด ไม่ได้ฝึกจิตมาดำริผิดก็เกิด การดำริถูกก็คือการ ใส่ใจถูกมองถูกคิดถึงถูก พอใส่ใจถูกคิดถึงถูก มันไปพบความเป็นจริง ความเป็นจริงก็คือความรู้สึกเกิดแต่ละคราวแต่ละคราวมีจริง เมื่อมีจริงเราจะเห็นว่าความรู้สึกของคนเราไม่ได้เกิดคราวเดียว เกิดมาหนึ่งคราวจบลงเดี๋ยวความรู้สึกใหม่เกิดอีกหนึ่งคราวจบลง พอไปเห็นความรู้สึกเกิดแล้วดับลงเกิด แล้วจบลงเรียกว่าดับ เขาเรียกว่าเห็นความรู้สึกมีแล้วหมดมีแล้วหมดเห็นการเกิดการดับของความรู้สึก แล้วก็ไปเห็น สิ่งที่รู้สึกมาให้รู้สึกแล้วก็หายไปจากความรู้สึกมาให้รู้สึกอีกหายไปจากความรู้สึกอีก อย่างนี้เราเรียกว่าเห็นการเกิดเห็นการดับ การมองเห็นตรงนี้ภาษาธรรมะท่านเรียกว่าปัญญา ปัญญาในทางธรรมเอาตรงนี้นะ ไม่ใช่เอาปัญญาเฉลียวฉลาดในการเอาทำอะไรต่างๆนะ ไอ้ปัญญาไอ้การเฉลียวฉลาดคิดอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยตรงนั้นภาษาธรรมะเราไม่เรียกว่าปัญญา อย่างเรานั่งคิดค้นอะไรนักวิทยาศาสตร์คิดค้นทำอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ย ผลิตสิ่งต่างๆขึ้นมาเนี่ยหรือสามารถบุคคลเรา ไปโลกพระจันทร์ได้เนี่ยแบบนี้ ทางธรรมเรายังไม่เรียกว่าปัญญาเพราะดับทุกข์ไม่ได้ ในทางธรรมท่านเรียกเพียงญาณคติธรรม สภาพธรรมคล้ายปัญญาแต่ไม่ใช่ตัวปัญญาแต่ถ้าเป็นปัญญาก็คือทันที่นี่ ความรู้สึกเกิดทางไหนทันความรู้สึกทางนั้นเห็นความรู้สึกนั้นมีแล้วหมดไป มีอะไรมาให้รู้สึกระลึกถึงเห็นสิ่งนั้นมีแล้วหมดไปเนี่ย ไปเห็นตรงนี้ เขาเรียกว่าปัญญา แล้วก็ปัญญาอย่างนี้ท่านเรียกว่าวิปัสสนาปัญญา ไอ้ตัววิปัสสนาปัญญาเนี่ยมันเห็นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ทุกครั้งไม่ว่าจะมารู้สึกทางไหนมันก็เป็นอย่างนี้รู้สึกทางตาก็เป็นอย่างนี้รู้สึกทางหูก็เป็นอย่างนี้รู้สึกทางจมูกก็เป็นอย่างนี้ รู้สึกทางลิ้นมันก็เป็นอย่างนี้รู้สึกทางกายก็เป็นอย่างนี้ ความรู้สึกแต่ละความรู้สึกมันเป็นอย่างนี้หมด พอเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้หมดมันไม่มีอะไรนอกเหนือนี้มันก็เลยเฉยเฉยไอ้ตัวเห็นเนี่ยมันจะเฉยเฉย ไอ้สิ่งที่มาให้รู้สึกมันก็จบลงอย่างนี้จบลงอย่างนี้มันก็เลยเฉยเฉยเนี่ยนี่คือปัญญาผลที่จะเกิดตามมาก็คือรู้เท่าทันแล้วเฉยเฉย พอรู้เท่าทันแล้วเฉยเฉย มันหยุดการปรุงแต่ง พอไม่มีการปรุงแต่งเนี่ย มันก็ทำตามหน้าที่เท่านั้นเอง ทำไปตามหน้าที่ให้ชีวิตดำรงอยู่ แล้วก็ ชีวิตไม่เป็นทุกข์ ชีวิต เข้าถึงความเป็นจริงแล้วก็เข้าถึงความหลุดพ้น ปัญญาตัวนี้จะถูกพัฒนาไปตามลำดับนะ ในส่วนของโลกิยปัญญาเนี่ย จะ พัฒนาปัญญานี้ ไปจนถึงจุดการปล่อยวาง เห็น สิ่ง ที่ เราเข้าไประลึกรู้ เห็นตามความเป็นจริง แล้วก็เกิด การเบื่อหน่าย คลายกำหนัดสลัดคืนต่อสิ่งนั้น แล้วก็วางเฉยต่อสิ่งนั้น พอวางเฉยได้ปัญญาก็จะพัฒนาไปไหนต่อ พัฒนาไปรู้สิ่งที่พิเศษ ไอ้ในโลกนี้เนี่ยมันมีสิ่งอยู่สองสิ่งที่ปัญญาจะเข้าไปรับรู้นะ สิ่งที่หนึ่งก็มีการเกิดมีการดับ มีการดับการเกิดก็คือมีแล้วหมด มีเรียกว่าเกิดหมดแล้วดับ อันนี้เรียกว่าเห็นการเกิดดับของสิ่งที่เกิดดับ เป็นปัญญา ระดับที่หนึ่ง ปัญญาสูงสุดนั้นเป็นอย่างไรอ่ะ ปัญญาสูงสุดท่านเรียกว่าโลกุตระปัญญา ไอ้ตัวโลกุตระปัญญาเนี่ยจะเห็นอีกสิ่งหนึ่งไปรู้อีกสิ่งหนึ่ง ไปรู้อะไรอ่ะไปรู้สิ่งที่ไม่มีการเกิดไม่มีการดับ เขาเรียกว่า อสังขตธรรม พอไปเห็นการเกิดการดับของสิ่งที่เกิดดับ จน เกิดการปล่อยวางจิตก็ทิ้งเลย จิตก็ไป มองหา ไปเห็น อีกสิ่งหนึ่งว่ามันไม่เกิดมันไม่ดับ แต่มีอยู่ สิ่งนั้นคืออะไรอ่ะสิ่งนั้นน่ะ สิ่งนั้นเขาเรียกว่าอสังขตธรรม นั่นคือพระนิพพาน พอจิตไปจับสิ่งที่ไม่มีการเกิดดับ ก็ทิ้งภาวะ ของสิ่งที่เกิดดับ เขาเรียกว่าจิตหลุดพ้นตรงนี้ นี่คือปัญญาในทางธรรมที่จะพัฒนาเข้าไปสู่ จุดสูงสุด ก็เริ่มต้นมาจากโลกิยปัญญาแล้วก็ ไปสู่โลกุตตรปัญญา ในโลกุตตรปัญญาเนี่ย เป็นปัญญาที่เกิดขึ้น ในมรรคจิต แล้วปัญญาตัวนี้ทำหน้าที่ เห็น ทุกข์ ละสมุทัย แล้วก็แจ้งนิโรธ เข้าถึงอริยมรรคนะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเห็น อริยสัจธรรมสี่ประการ พอเห็นอริยสัจธรรมสี่ประการก็คือ เข้าถึงความดับทุกข์อย่างถาวร การดับทุกข์ ดับได้ ด้วยการทำโลกุตตรธรรมให้เกิด แล้วจะสุขทุกวันจริงๆเนี่ยต้องเข้าถึงจุดนั้นเนี่ย เอาสุขทุกวันแบบธรรมดาธรรมดาแบบเราบ้าง ฝึกมองตรงนี้บ่อยๆจิตจะค่อยๆหนักแน่นนะ แล้วก็ ไม่ต้องทำอะไรนะมองความรู้สึกตัวเอง ไอ้ความรู้สึกของตัวเราเองมันมีหลายความรู้สึก บางครั้งก็รู้สึกดีๆบางครั้งก็รู้สึกไม่ดี เคล็ดลับนะ จะรู้สึกดี ก็แค่มองไม่ต้องทำอะไร บางครั้งรู้สึกไม่ค่อยดี เป็นความรู้สึก หงุดหงิดรำคาญฟุ้งซ่านขัดเคืองอิจฉาริษยา ขัดใจ ไม่ต้องห้ามอีกเหมือนกันมองเฉยๆแค่มองพอ แค่รับรู้ ใจหงุดหงิดก็ มองดูเพียงแค่รับรู้ ใจรำคาญมองดูเพียงแค่รับรู้ ใจฟุ้งซ่านก็มองดูเพียงแค่รับรู้ ขัดใจก็มองดูไอ้ตัวขัดใจเพียงแค่รับรู้ ไอ้มองดูเพียงแค่รับรู้ตัวเนี้ยมันมีอานิสงส์มากมาย มันมีอานิสงส์อย่างไรอ่ะ อีตอนขัดใจเนี่ยมันมีสิ่งที่เราขัดใจ มันมีคนที่เราขัดใจ คนที่เราขัดใจอยู่นู้น แต่ตัวขัดใจมันเกิดข้างในนี้ ปกติพอเราขัดใจมันมองคน พอมองคนมันปรุงแต่งมันสร้างตัวขัดใจมาบ่อยๆเลยขัดใจไม่หยุด พอเราขัดใจ มันขัดใจข้างใน เวลามองตัวขัดใจมองข้างใน พอมองข้างใน มันทิ้งคนที่เราขัดใจข้างนอก มองข้างในครั้งหนึ่งหยุดคิดถึงคนที่เราขัดใจครั้งหนึ่ง มองข้างในบ่อยๆหยุดคิดถึงเขาบ่อยๆ มองข้างในตลอดทิ้งเขาเลย พอทิ้งเขาจะขัดใจต่อไหม
ไม่เจ้าค่ะ
นี่คือเคล็ดลับห้ามไม่ให้ขัดใจนั้นห้ามไม่ได้ แต่มองได้ อย่าห้าม เราปฏิบัติผิดกันเพราะเราห้ามแต่พระพุทธเจ้าใช้ให้มองให้ดูให้รู้เท่านั้นเองไม่ใช่ห้าม เพราะไอ้ตัวมองตัวดูตัวรู้มันเป็นตัวละโดยตรง นี่คือเคล็ดลับนะในการที่จะทำให้สุขทุกวัน
อืม
แล้วก็ เวลาใดมันทุกข์ใจ ใจมันทุกข์ข้างใน แต่มันมีสิ่งที่ทำให้ใจทุกข์อยู่ข้างนอก มองตัวทุกข์ใจข้างใน พอมองตัวทุกข์ใจข้างใน มันทิ้งเรื่องที่เราทุกข์ใจข้างนอก ใจก็เลย ไม่ทุกข์นี่คือ ทำให้สุขทุกวัน มองใจบ่อยๆมองใจตลอดมองใจเป็นประจำ
เชื่อว่าต่อจากนี้ทุกท่านจะมีความสุขในทุกๆวันเลยนะคะ ช่วงหน้าคุณแม่ปางรัตน์จะมีอะไรมาฝากกันอีกบ้างคะ
พรุ่งนี้เป็นวันวาเลนไทน์ขอให้ทุกท่านสมหวังในความรักนะคะ แต่ถ้าผิดหวังจากความรักล่ะ จะทำอย่างไรดีนะ เราไปฟังคำแนะนำจากท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณวาที ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามกรุงเทพกันเลยค่ะ
ช่วงธรรมาภิวัฒน์
ก็มีคนถามมาเสมอๆว่า ผิดหวังจากความรักจะทำอย่างไร รักมันก็มี3แบบ คือ1รักคาดหวัง 2รักสมหวัง 3รักผิดหวัง ในโลกใบนี้มันก็เป็นอย่างนี้มานานแล้ว ถ้ารักคาดหวังก็เราก็หมายความว่าเรารัก ใครชอบใครเนี่ย แล้วก็หวังว่าจะ ดีกันอย่างนี้มีความสุขอย่างนี้จะอยู่กันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น นี่เป็นความฝัน ยังไม่ได้เป็นความจริงก็ dream ไอ้รักแบบ dream เนี่ยนะฮะมันเป็นนวนิยาย สองรักสมหวัง ก็หมายความว่า ทั้งแหละผู้หญิงผู้ชายได้มาอยู่ด้วยกันสมหวังโดยไม่มีอุปสรรค มันก็ชื่นใจแต่มันมีภาระนะ มันจะมีภาระเพิ่มขึ้นแต่บ้านช่องห้องหอต่อก็มีลูกมีเต้าก็คือรู้ว่า รับภาระแต่มันเป็นถ้ามีพยานรักคือเรียกว่าลูก มันก็เป็นพยานรักที่มีความสุขของเรา ส่วนรักพลาดหวังนี่มันมีสองช่วงคือหนึ่ง ช่วงก่อนจะแต่งงานกัน แล้วพอ ดูใจกันแล้วเนี่ยก็มีอะไรที่เข้ากันไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะ สมรส แปลว่า รสนิยมมันไม่เสมอกัน สองไอ้ที่มันไม่เสมอกันเนี่ยมันต้องดูความบกพร่องในตัวเราด้วยเพราะฉะนั้น ไอ้รักพลาดหวังเนี่ยมันต้องดูตัวเราเองก่อนนะ ถ้าเราไม่ดีพอที่เขาจะรักต่อไป ต้องมาสำรวจตัวเอง ไม่ใช่ว่าคนนั้นเจ้าชู้คนนี้เจ้าชู้เรามีความดีพอหรือยังที่เขาจะรัก หมายความคุณภาพเหมือนสินค้าชนิดหนึ่งหนึ่งเนี่ย ที่เขาซื้อราคาแพงๆเนี่ยก็หมายความว่า คุณภาพสินค้านั้นดีพอที่เขาจะซื้อด้วยราคาแพงๆทั้งเพชรทั้งพลอย คนเราก็เหมือนกันทั้งผู้หญิงผู้ชาย รักพลาดหวังอย่าไปเสียใจกับใคร สองอย่าไปต่อรอง นะอย่าไปต่อรองด้วยการ เอาความตายไปต่อรองการใช้ความตายไปต่อรองเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดพลาดมาก ถ้าเขาไม่มาดีกับเราตามเดิมล่ะเพราะเราไม่ใช่คนดีล่ะเราก็ต้องปลิดชีวิตเราด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งแล้วเขาไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย เขาก็จะไม่กลับมาหาเราแล้วและก็จะเป็นการทำลายซึ่งกันและกัน เอาว่าไอ้รักพลาดหวังเนี่ย นะต้องกลับมาปรับปรุงตัวเองแม้แต่ อยู่ด้วยกันแล้วนะมีการ ร้างรากันก็อย่าไปเสียใจตั้งต้นชีวิตใหม่ ชีวิตตั้งต้นใหม่แล้วมาปรับปรุงตัวเองใหม่ ถ้าเราปรุงตัวเองได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย มันก็จะมีสมหวังสักครั้งหนึ่งหรือถ้าปรับปรุงไม่ได้แล้วอาจจะไปเจอผู้หญิงผู้ชายที่ เรียกว่า ความบกพร่องคล้ายๆเราก็พออยู่กันได้นะ ที่เรียกสมรสหรือสมรสเพราะฉะนั้น ก็ขอกล่าวท่านทั้งหลายให้เข้าใจความรัก ตามที่ได้ว่ามานี้และท่านจะมีชีวิตอย่างมีความสุขพอสมควร แต่ถ้าพัฒนาให้มันสมหวังและคงคุณภาพไว้ คงคุณภาพไว้เราก็จะมีความสุขในฐานะเป็นปุถุชนคนธรรมดาธรรมดาและก็พัฒนาไปสู่อริยชนในภายหลัง
สัปดาห์หน้ามาลุ้นกันว่าเราจะพาทุกท่านไปพบกับสิ่งใดบ้าง รอติดตามให้ได้นะคะ
สำหรับวันนี้ก็ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ต้องขอลาไปแล้วล่ะค่ะ ขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านให้มีความสุขทุกวันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ